สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นักวิจัยจากสวีเดนเผยผลการศึกษาชี้ว่าประเทศต่างๆควรนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มาใช้ในระบบคัดกรองมะเร็งเต้านมเพื่อช่วยลดภาระงานของรังสีแพทย์ที่มีจำนวนจำกัดและเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจพบมะเร็งในระยะเริ่มต้น ซึ่งงานวิจัยดังกล่าวตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ The Lancet ถือเป็นการทดลองแบบสุ่มและมีกลุ่มควบคุมครั้งแรกของโลกที่ประเมินการใช้ เอ ไอ สนับสนุนการตรวจแมมโมแกรม โดยทำการศึกษาในผู้หญิงมากกว่า หนึ่งแสน คนทั่วสวีเดนในระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้เข้าร่วมถูกแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกใช้รังสีแพทย์หนึ่งคนรวมกับระบบ เอ ไอ วิเคราะห์ภาพเอ็กซเรย์เต้านม ขณะที่อีกกลุ่มใช้วิธีมาตรฐานของยุโรปคือให้รังสีแพทย์สองคนอ่านผลตรวจ ผลการทดลองพบว่ากลุ่มที่ใช้ เอ ไอ ตรวจพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมมากกว่ากลุ่มควบคุมถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ และในช่วงติดตามผล สอง ปีหลังการตรวจพบอัตราการเกิดมะเร็งระหว่างรอบตรวจลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นมะเร็งที่มักมีความรุนแรงและตรวจพบได้ยาก นอกจากนี้ผลลัพธ์ยังสอดคล้องกันในทุกช่วงอายุและระดับความหนาแน่นของเต้านม โดยอัตราการวินิจฉัยผิดพลาดไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ นางคริสติน่า ลาง นักวิจัยอาวุโสจากมหาวิทยาลัยลุนระบุว่าการขยายการใช้ เอ ไอ ในโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมอย่างแพร่หลายอาจช่วยลดแรงกดดันด้านภาระงานของรังสีแพทย์และเพิ่มโอกาสการตรวจพบมะเร็งตั้งแต่เริ่มต้นแต่ต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวังและมีการติดตามผลอย่างต่อเนื่องแต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า เอ ไอ ยังไม่สามารถทดแทนประสบการณ์ของแพทย์ได้ทั้งหมดและอาจเกิดภาวะวินิจฉัยเกินจริง ขณะที่นักวิชาการจากอังกฤษชี้ว่ายังควรติดตามผลระยะยาวเพิ่มเติมเพื่อประเมินความแตกต่างระหว่างกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ระบุว่าในปี สองพันยี่สิบสอง มีผู้หญิงทั่วโลกกว่า สองจุดสาม ล้านคนได้รับการวินิจฉัยเป็นมะเร็งเต้านมและมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ราว หกแสนเจ็ดหมื่น คน